WEARON นวัตกรรมราวตากผ้าอัจฉริยะที่จะช่วยให้คุณสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน เคยพบเจอหรือไม่ ปัญหาจากสภาพอากาศแปรปรวนที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ในขณะที่ผ้าของคุณตากอยู่ และคุณเองก็ไม่สามารถเก็บผ้าได้ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี เทคโนโลยีนี้จะช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายคลายกังวล ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน ก็สามารถสั่งการได้ง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ เคลื่อนย้ายได้สะดวก ประหยัดเนื้อที่เมื่อไม่ได้ใช้งาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ จุดเด่นของนวัตกรรม ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่เก็บแบตเตอรี่สำรอง ควบคุมระยะไกลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เก็บผ้าให้อัตโนมัติ โดยใช้การคำนวณพยากรณ์อากาศจากแอปพลิเคชันสภาพอากาศ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนคริสตัลไลน์ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ ใช้อลูมิเนียมเป็นวัสดุหลักและพลาสติก เอ บี เอส ในส่วนที่เก็บอุปกรณ์ เพื่อลดน้ำหนักให้น้อยลง น้ำหนักโดยรวมของราวตากผ้าจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม